ในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันคืนนี้ อย่าให้ตัวเลข เจ็ด คะแนนที่เท่ากันมาหลอกตานะครับ เพราะเบื้องหลังนั้นมีความจริงที่แตกต่างกันซ่อนอยู่ เป็นการพบกันระหว่างเจ้าบ้านที่กระหายเลือดอย่างฮอฟเฟนไฮม์และทีมเยือนที่กำลังเสียหลักอย่างรุนแรงอย่างโคโลน ฝั่งทีมเยือนโคโลน ฟอร์มร้อนแรงตอนต้นฤดูกาลเป็นเพียงภาพลวงตาครับ การโดนทีมระดับท็อปทุบกลับสู่ความเป็นจริง สอง นัดรวด ได้ทำลายความมั่นใจของพวกเขาจนหมดสิ้น และที่หนักกว่านั้น คือการอาจต้องขาดมาริอุสบูเตอร์ หัวใจในแนวรุก ที่ดันมาเจ็บก่อนเจอทีมเก่า ตัดภาพมาที่ฮอฟเฟนไฮม์ พวกเขาคือเครื่องจักรเพรสซิ่งที่รอขย้ำเหยื่อครับ แม้จะเสียผู้เล่นคนสำคัญไป แต่จิตวิญญาณและระบบของพวกเขายังคงอยู่ครบ ปรัชญาฟุตบอลของกุนซือคริสเตียนอิลเซอร์ ออกแบบมาเพื่อลงโทษทีมที่กำลังขวัญเสียโดยเฉพาะ และอย่าลืมว่าพวกเขามีฟิสนิก อัสลานี ของหน้าดาวรุ่งที่กำลังร้อนแรง และจอมเก๋าอย่างอันเดรกรามาริช ที่พร้อมจะสร้างความแตกต่างได้เสมอ การที่โคโลนจะต้องมาบุกเยือนในสภาพที่ฟอร์มกำลังดิ่ง และอาจขาดตัวหลัก คือสถานการณ์ที่ยากลำบากมากครับ ความได้เปรียบในบ้านและเสียงเชียร์จะกลายเป็นนรกสำหรับทีมเยือน เมื่อเกมดำเนินไป ระบบที่เหนือกว่า ความดุดันที่มากกว่า และความเฉียบคมในการจบสกอร์ของฮอฟเฟนไฮม์จะเริ่มสร้างความแตกต่างอย่างชัดเจน ฟันธง ฮอฟเฟนไฮม์ไม่ได้มาเพื่อแค่ สาม แต้มครับ แต่พวกเขามาเพื่อกู้ศรัทธา และจะใช้โคโลนเป็นเครื่องสังเวย สกอร์ที่คาด ฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านถล่ม สาม ประตูต่อหนึ่ง ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามรับชมกันจนจบนะครับ ก่อนจะจากกันไป มาทายผลกันสนุกๆดีกว่า เพื่อนๆคิดว่าระหว่าง สอง ทีมนี้ใครจะชนะ แล้วสกอร์จะจบที่เท่าไหร่ คอมเมนต์ทายกันเข้ามาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ